ค่ะกราบสวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้แอดมินก็จะพามารีวิวเครื่องปั่นไฟรุ่น RB ห้าศูนย์ศูนย์ อี นะคะคุณลูกค้า ขนาด สิบสาม แรงม้า ห้าจุดห้า กิโลวัตต์นะคะคุณลูกค้า ก่อนรับชมนะคะ ช่วยกดกระดิ่งกด subscribe ให้เราด้วยนะคะ คุณลูกค้าเพื่อที่จะได้รับชมคลิปใหม่ๆของเราได้ตลอดนะคะ คุณลูกค้า ค่ะมาดูเรื่องรายละเอียดตัวเครื่องปั่นไฟตัวนี้เลยนะคะ คุณลูกค้า ระบบสตาร์ทนะคะจะเป็นระบบกุญแจสตาร์ทนะคะ กับอ่าระบบดึงสตาร์ทนะคะ คุณลูกค้า ขนาดจะอยู่ที่ สิบสาม แรงม้านะคะ คุณลูกค้า เครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์สี่จังหวะนะคะ คุณลูกค้า ความจุถังน้ำมันนะคะ จะอยู่ได้ ยี่สิบห้า ลิตรนะคะ คุณลูกค้า ความจุน้ำมันเครื่องจะอยู่ที่ ศูนย์จุดหก ลิตรนะคะ คุณลูกค้า ระยะการใช้งานต่อเนื่องนะคะ คุณลูกค้าจะได้ ยี่สิบห้า ชั่วโมงนะคะ น้ำหนักตัวเครื่องนะคะ คุณลูกค้าจะอยู่ที่ แปดสิบ กิโลกรัมนะคะ คุณลูกค้า เครื่องปั่นไฟตัวนี้นะคะ คุณลูกค้าสะดวกต่อการเคลื่อนย้ายนะคะ คุณลูกค้าเพราะว่ามีล้อนะคะ สามารถเคลื่อนย้ายการใช้งานได้อย่างสะดวกและง่ายดายมากเลยนะคะ คุณลูกค้า ค่ะคุณลูกค้าว่ากันด้วยเรื่องลักษณะการใช้งานนะคะ ใช้งานกับเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านได้ทั่วไปเลยนะคะ คุณลูกค้า อย่างเช่น ชุดเครื่องเสียงนะคะ คุณลูกค้า สามารถใช้กับ แอร์ เก้าพัน บี ที ยู ได้หนึ่งเครื่องนะคะ คุณลูกค้า ใช้กับตู้เชื่อมขนาด สองร้อยห้าสิบ แอมป์ได้ครั้งละหนึ่งตัวนะคะ คุณลูกค้า อ่าห้ามเสียบเครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างอื่นขณะใช้งานตู้เชื่อมนะคะ คุณลูกค้าเป็นข้อควรระวังอีกหนึ่งข้อนะคะ ที่ควรจะระวังไว้นะคะ คุณลูกค้าห้ามเสียบ เครื่องใช้ไฟฟ้าตัวอื่นๆขณะใช้ตู้เชื่อมนะคะ คุณลูกค้า ค่ะสำหรับข้อควรระวังของเครื่องปั่นไฟนะคะ คุณลูกค้าก็คือหมั่นเช็คน้ำมันเครื่องนะคะสามเดือนเช็คหนึ่งครั้งก็ได้นะคะ อย่าให้น้ำมันเครื่องขาดหรือว่าแห้งจนเกินไปนะคะ อาจจะทำให้ตัวเครื่องมีปัญหาได้นะคะ คุณลูกค้า ส่วนการรับประกันนะคะ คุณลูกค้าก็จะอยู่ที่สามเดือนนะคะ คุณลูกค้า ถ้าตัวเครื่องมีปัญหาสามารถส่งเคลมได้เลยนะคะ คุณลูกค้า อ่าวันนี้แอดมินก็ขอลาไปก่อนนะคะ คุณลูกค้า ฝากคุณลูกค้าช่วยกดกระดิ่งกด subscribe ให้แอดมินอีกหนึ่งครั้งด้วยนะคะ วันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ